ข้อความที่จะแบ่งปันในวันนี้นะคะ มีไว้สำหรับชาวคริสเตียนนิกาย Seventh Day Adventist โดยเฉพาะ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่แสวงหาความจริงและต้องการเข้าใจความจริงของพระเจ้า เนื่องจากเรามีเวลาไม่มากนัก จึงอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างนะคะที่หลงเหลืออยู่ที่ไม่ได้พูดถึงในวันนี้ ซึ่งท่านสามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัชฮิตเวิร์ส ดอท คอม คุณสามารถหาเนื้อหาต่างๆได้ในภาษาแอฟริกัน อังกฤษ ไทย และเวียดนาม ถ้ามีคนยืนอยู่ต่อหน้าคุณนะคะ และเทศนาว่าวันอาทิตย์ควรเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เหมือนวันสะบาโต และไม่ใช่วันเสาร์ คุณอาจจะเกิดความกังวลใจมาก ถึงกับวิตกกังวลมากที่สุดในชีวิต แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบ่อยครั้งที่เราได้ยินข่าวประเสริฐเทียมเท็จที่ถูกแบ่งปันหรือประกาศออกไปนั้น และบ่อยครั้งตัวเราอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำ หัวข้อในการบรรยายในวันนี้คือ ข่าวประเสริฐที่แท้จริง กรุณายืนขึ้นได้ไหม พวกเรามาพูดถึงข่าวประเสริฐที่แท้จริง และเปรียบเทียบกับข่าวประเสริฐเทียมเท็จที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน หากมีหัวข้อใดสำคัญกว่าการศึกษาที่แท้จริง แสดงว่าการศึกษานั้นเป็นข่าวประเสริฐ เราควรเข้าใจหลักคำสอนในพระคัมภีร์ทั้งหมดอย่างถูกต้อง แต่ถ้าเราเข้าใจข่าวประเสริฐผิด ความเข้าใจผิดนี้จะนำมาถึงปัญหาที่ใหญ่ขึ้นได้ พระเจ้าคาดหวังอะไรจากเราเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป เรามีชีวิตนิรันดร์ได้อย่างไร เราไม่ต้องเดานะคะ เราไม่ต้องถามเพื่อน หรือศิษยาภิบาล หรือครู เรามาดูในพระคัมภีร์มาระโกบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดนะคะ กล่าวไว้ว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งมาหาพระเยซูและถามว่า ข้าพเจ้าจะกระทำประการใดจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์เป็นมรดก พระเยซูไม่เคยโกหก และถ้าเรารู้ว่าพระเยซูตอบอะไร เราก็จะรู้ว่าวิธีมีชีวิตนิรันดร์เป็นอย่างไร แล้วพระเยซูบอกเขาว่าอย่างไรล่ะ มาระโกบทที่สิบข้อที่สิบเก้า กล่าวไว้ว่า ท่านรู้จักพระบัญญัติแล้ว พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนว่า การเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าเป็นเงื่อนไขของชีวิตนิรันดร์ เอเลนไวท์ ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในบทเรียนอุทาหรณ์จากคำสอนพระคริสต์ หน้า สามร้อยเก้าสิบเอ็ด และเขียนว่า พระคริสต์ไม่ได้ทรงลดข้อเรียกร้องของพระบัญญัติ พระองค์ทรงเสนอด้วยคำพูดว่าการเชื่อฟังเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับที่เสนอไว้แก่อาดัมก่อนที่เขาจะล้มลงในความบาป พระเจ้าไม่ได้ทรงตั้งความหวังไว้ในจิตวิญญาณในระดับที่ต่ำกว่าที่พระองค์ทรงตั้งไว้สำหรับมนุษย์ ในอุทยานสวรรค์คือการเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แบบ พระวจนะของพระเจ้าชัดเจนเกินกว่าจะเข้าใจผิด มันไม่สำคัญว่าคนอื่นจะพูดอะไรกับคุณ พระเยซูทรงตรัสเองว่าถ้าเราต้องการชีวิตนิรันดร์ เราต้องเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า ชีวิตนิรันดร์มีไว้สำหรับคนที่เชื่อฟังพระเจ้า ซาตานและเหล่าทูตสวรรค์สูญเสียชีวิตนิรันดร์เนื่องจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้า และอาดัมกับเอวาสูญเสียสวนเอเดนเนื่องจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ชีวิตนิรันดร์มีไว้สำหรับคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้น เพราะการเชื่อฟังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา เมื่อเราได้ยินความจริงนี้ บางทีเราอาจจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เมื่อเราได้ยินความจริงข้อนี้ อาจจะไม่เป็นสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ ทำไมล่ะ เนื่องจากเราแต่ละคนที่ฟังรวมทั้งตัวดิฉัน เราจึงเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าในบางจุดของชีวิต เรารู้ว่าเราไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า และบางทียังคงไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราได้ยินพระเยซูตรัสว่าชีวิตนิรันดร์มีไว้สำหรับคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้น มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย บางทีถึงรู้สึกว่าอึดอัดมากด้วยซ้ำไป เราพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง เราพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เราล้มเหลว และล้มเหลว และเราก็ล้มเหลวอีกเคย บางทีเราอาจจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอก เพราะคุณมักจะใส่ใจรูปร่างภาพลักษณ์ภายนอกของคุณ และสิ่งที่ผู้คนอื่นๆคิดเกี่ยวกับคุณ แม้พฤติกรรมภายนอกของเราจะเปลี่ยนไป แต่เรารู้ตัวดีว่าภายในจิตใจของเรายังเป็นคนเลวเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย นี่คือที่มาของข่าวประเสริฐเทียมเท็จ ข่าวประเสริฐเทียมเท็จบอกให้คนพยายามทำต่อไป ทำให้หนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในที่สุด เราเรียกสิ่งนี้ว่าความรอดโดยการกระทำ เพราะคนที่พยายามทำด้วยกำลังของตนเอง พยายามเชื่อฟังพระเจ้าโดยใช้พละกำลังของตนเอง เพื่อที่จะได้ไปถึงสวรรค์นั้น พวกเขาพยายามทำสิ่งที่ดีและล้มเหลวต่อไป ในที่สุดสิ่งที่ทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับความล้มเหลวของตนเองนั้น คือพวกเขาเริ่มเปรียบเทียบตนเองกับคนรอบข้างและพูดว่า อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้แย่เหมือนชายผู้นั้น แต่วิธีการพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยตนเองนั้น ไม่เคยได้ผล เราจะยังคงไม่เชื่อฟังพระเจ้า และเราจะยังคงทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อไป ทำไมเราถึงพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วมักจะล้มเหลวเสมอๆล่ะ พระเจ้าพูดชัดเจนว่า มนุษย์ทุกคนอยู่ในสภาพที่เราไม่สามารถทำสิ่งที่ดีด้วยตัวของตัวเองได้ มันเป็นไปไม่ได้เลย เยเรมีย์บทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม กล่าวไว้ว่า คนเอธิโอเปียเปลี่ยนวรรณะของตนเองได้หรือ หรือเสือดาวเปลี่ยนลายของมัน ถ้าได้แล้วเจ้าทั้งหลายผู้ที่เคยต่อการกระทำความชั่ว จะมากระทำความดีก็ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เสือดาวจะเปลี่ยนจุดของมัน โอกาสที่จะเกิดขึ้นคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณจะไม่มีวันพบกับเสือดาวที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับลายจุดของมัน และมาเปลี่ยนลายให้เป็นลายขวางเหมือนม้าลาย ดิฉันแน่ใจว่าทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ จะยอมรับว่าเสือดาวไม่สามารถเปลี่ยนจุดของมันได้ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่พระเจ้าตรัสไว้ในข้อนั้น พระเจ้าตรัสว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนกับที่เสือดาวจะเปลี่ยนจุดของมันเอง บรรดาผู้ที่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องมาแล้วหลายครั้ง และได้สังเกตเห็นว่า ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุปนิสัยของเขาเลย จะรู้ได้ว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสนั้นเป็นความจริง เช่นเดียวกับที่ไม่มีใครสามารถเดินบนผิวน้ำได้ เช่นเดียวกับที่เสือดาวไม่สามารถเปลี่ยนจุดของมันได้ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำสิ่งที่ถูกต้องได้ ปัญญาจารย์บทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบ กล่าวไว้ว่า แน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนบนแผ่นดินโลก ที่ได้ประพฤติล้วนแต่ความดีและไม่กระทำบาปเลย ต่อไปเรามาดูโรมบทที่ สาม ข้อที่ สิบ กล่าวไว้ว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียว ไม่มีเลย ยิ่งเรารู้ว่าเราไม่มีอำนาจทำสิ่งที่ถูกต้องได้เร็วเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีสำหรับเราเท่านั้น ผู้คนนับล้านมีความเชื่ออย่างผิดๆว่า หากพวกเขาพยายามให้มากขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็จะสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้ ภายนอกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่อุปนิสัยภายในไม่เปลี่ยนแปลงเลย หากคุณขอให้ใครสักคนเดินบนผิวน้ำ หรือขอให้ใครสักคนเปลี่ยนจุดเสือดาว พวกเขาจะหัวเราะเยาะคุณ เพราะพวกเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณขอให้ใครสักคนลองเปลี่ยนพฤติกรรมอุปนิสัยของเขา พวกเขาก็อาจจะพูดว่า ฉันลองทำได้ และพวกเขาจะพยายาม และพยายาม และจะล้มเหลว และล้มเหลวในที่สุด คนนับล้านเชื่ออย่างผิดๆว่า พวกเขามีอำนาจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องได้ แต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลย โอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเมื่อพระเยซูบังเกิดมาเป็นมนุษย์ พระองค์ต้องการสอนเราว่าเราทำอะไรไม่ได้ พระองค์จึงตรัสว่า เราจะทำสิ่งใดตามอำเภอใจไม่ได้ พบในยอห์นบทที่ห้าข้อที่สามสิบ หากเราเชื่อว่าเรามีพลังในการทำความดี เราก็จะเชื่อว่าเราทำได้มากกว่าพระเยซู เพราะพระเยซูตรัสว่าในฐานะมนุษย์ พระเยซูไม่สามารถทำอะไรได้ ต่อไปเรามาดูข่าวประเสริฐเทียมเท็จข้อแรกนะคะ คือ ถ้าเรามีความพยายามอย่างมาก เราก็จะสามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้ และทำสิ่งที่ถูกต้องได้ โดยใช้พละกำลังบางอย่างในตัวของเราเอง เพื่อที่จะทำความดีและเปลี่ยนอุปนิสัยของเราเอง ข่าวประเสริฐเทียมเท็จข้อแรกนี้มักเรียกว่าความรอดโดยการกระทำ เพราะผู้คนมากมายพยายามรักษาพระบัญญัติของพระเจ้า โดยพึ่งพิงอาศัยพลังของตนเอง มีหลายคนในโบสถ์และแม้แต่คนนอกศาสนาอื่นๆ ที่มีความเชื่อว่า พวกเขาสามารถมีพลังบางอย่างในตัวของพวกเขา ที่จำเป็นต้องปลดปล่อยมันออกมา ตอนนี้เรามาดูข่าวประเสริฐเทียมเท็จข้อที่สองกันนะคะ หลังจากพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องหลายครั้ง แต่ล้มเหลวอยู่เสมอ ผู้คนกลับรู้สึกท้อแท้อย่างมาก พวกเขารู้ว่าพระเจ้าต้องการให้พวกเขารักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และพวกเขาพยายามหลายครั้ง และต้องล้มเหลวอยู่เสมอ และพวกเขาเริ่มที่จะมีความกังวลใจ ต่างจากคนกลุ่มแรกที่แสร้งทำความดีและเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นเสมอ บุคคลกลุ่มที่สองนี้จะมีความซื่อสัตย์เกี่ยวกับความล้มเหลวของพวกเขาเอง แต่พวกเขาเริ่มหาข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลวของพวกเขาเองเสมอ พวกเขาชอบพูดว่า ฉันแค่ต้องการทำดีที่สุดแล้ว พระเจ้าจะเข้าใจ หรือพระเจ้ารู้ว่าไม่มีใครรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้ พระเจ้าจะทรงเข้าใจสถานการณ์ของฉัน หรือพระคุณของพระเจ้าจะปกปิดพฤติกรรมที่ไม่ดีของฉัน ฉันแค่ต้องเชื่อในพระเจ้า หรือแค่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระเจ้าก็จะพาฉันไปสวรรค์ได้โดยไม่ต้องเชื่อฟังพระเจ้า พวกเขามีข้อแก้ตัวที่แตกต่างกันมากมาย แต่โดยความเป็นจริงแล้วเมื่อมาถึงจุดหนึ่ง มักจะพูดว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีใครสามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้อย่างครบถ้วน และไม่เป็นไร เรายังมีชีวิตนิรันดร์ได้ และนี่หมายความว่า ความรอดโดยการสันนิษฐาน การสันนิษฐานหมายความว่า เราคิดว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราในขณะที่เราดำเนินชีวิตอย่างไม่เชื่อฟังพระเจ้า ในขณะที่เรารู้ว่าพระเจ้าไม่เคยตรัสว่าพระองค์จะทรงช่วยผู้ที่จะเต็มใจละเมิดพระบัญญัติของพระองค์ ดังนั้นตอนนี้เราจะได้พิจารณาข่าวประเสริฐเทียมเท็จข้อที่สอง สิ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในโลกปัจจุบันนี้ ข่าวประเสริฐเทียมเท็จข้อที่หนึ่งสอนถึงเรื่องความรอดโดยการกระทำ คือเราต้องพยายามให้หนักขึ้นและพยายามให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเราให้สอดคล้องกับพระบัญญัติของพระเจ้า ข่าวประเสริฐเทียมเท็จข้อที่สองสอนถึงความรอดโดยการสันนิษฐานว่าพระเจ้าจะทรงนำเราไปสู่สวรรค์ได้แม้เราจะไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าต่อไปเรามาดูเอเลนไวท์ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าบอกเราในหนังสือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ หน้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ว่า ศาสนาเทียมเท็จเตรียมไว้สำหรับมนุษยชาติสองชนชั้น โอบรับคนเกือบทั้งโลกผู้ที่ได้รับความรอดโดยการกระทำของตนเองและผู้ที่ได้รับ การช่วยให้รอดในบาปของพวกเขาน่าเศร้าที่ข้อความส่วนใหญ่ที่ดิฉันได้ฟังอยู่นี้จะอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจากสองกลุ่มนี้ ดิฉันเคยได้ยินผู้คนแม้แต่ศาสนาจารย์เองก็บอกดิฉันว่าจะต้องรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมด แต่ศาสนาจารย์ไม่ได้สอนอธิบายให้ดิฉันฟังว่ามีแนวทางใดที่จะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรและบางครั้งที่คนเหล่านี้เหมือนจะมาบ่นเกี่ยวกับการไม่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าของคนอื่นเสมอ ในอีกด้านหนึ่งดิฉันยังได้ยินผู้คนแม้แต่ศาสนาจารย์เองบอกกับดิฉันว่าไม่มีใครสามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆและพระเยซูได้ไถ่บาปให้ดิฉันแน่นอนถ้าดิฉันมีความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า และบ่อยครั้งคนเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่สนใจมากนักเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าทุกประการความรอดโดยการกระทำและความรอดโดยการสันนิษฐานทั้งคู่นั้นมีสัญญาที่พวกเขาจะไม่ได้รับอะไรเลยนั่นก็คือความรอดไม่มีความรอดในข่าวประเสริฐเทียมเท็จทั้งสองข้อนี้เลย คราวนี้ให้เราใช้เวลาพิจารณาข่าวประเสริฐแท้จริง เราได้เห็นแล้วว่าพระเยซูตรัสอย่างชัดเจนว่าชีวิตนิรันดร์มีไว้สำหรับคนที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าและนี่คือความจริงเราสามารถเห็นได้จากพระคัมภีร์ว่าเป็นไปไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะทำสิ่งที่ถูกต้องได้ เราไม่มีอำนาจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าได้นี่ก็เป็นความจริงเช่นกันปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระราชบัญญัติของพระเจ้าเราสามารถดูในพระคัมภีร์สดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่เจ็ดกล่าวไว้ว่าพระราชบัญญัติของพระเยโฮวารอบคอบ ปัญหาคือเราไม่มีพลังอำนาจในการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้านั่นเอง ที่ใดล่ะควรมีการเชื่อฟังคำของพระเจ้าในชีวิตของเราไม่มีเลย แต่เราก็ไม่ต้องการที่จะเป็นคนไม่มีอะไรเลยเราต้องการเป็นคนที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าทุกอย่างและมีเพียงพลังเดียวในจักรวาลทั้งหมดที่สามารถสร้างทุกสิ่งได้จากความว่างเปล่า มันเป็นพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าที่สามารถสร้างทุกสิ่งได้จากความว่างเปล่านั่นเอง ตอนนี้ดิฉันจะหาพลังจากการทรงสร้างที่จะเพิ่มพลังให้ตัวดิฉันที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าไปสู่การเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมดได้จากที่ไหน เรารู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่มีพลังแห่งการทรงสร้างในการสร้างทุกสิ่งจากความว่างเปล่า พระคัมภีร์บอกเราในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งกล่าวไว้ว่า ในเริ่มแรกนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้าง ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงจากการไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้านำไปสู่การเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมด และไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้จะทำให้สิ่งนี้เกิดได้ทั้งหมด ยกเว้นฤทธานุภาพของพระเจ้าเท่านั้น พระเยซูตรัสว่าชีวิตนิรันดร์มีไว้สำหรับคนที่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า และตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราไม่มีพลังอำนาจที่จะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าได้ และเราจำเป็นต้องได้รับพลังอำนาจของพระเจ้า นี่คือพลังแห่งการทรงสร้าง เพื่อนำมาให้เราสามารถปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าได้ ข่าวดีของข่าวประเสริฐคือ สิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะมอบให้แก่คุณ เพื่อคุณจะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าได้อย่างครบถ้วน นั่นคือเหตุผลที่เปาโลเขียนไว้ในโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกกล่าวไว้ว่า ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า ข่าวประเสริฐคือฤทธิอำนาจของพระเจ้า ข่าวประเสริฐก็คือพลังอำนาจแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า หากข่าวประเสริฐเป็นพลังอำนาจของพระเจ้า แสดงว่าการสั่งสอนเรื่องพลังอำนาจแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า คือการเทศนาข่าวประเสริฐนั่นเอง ตอนนี้มีคนมากมายที่รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้ และพวกเขารู้ว่าปัญหาของพวกเขาคือการไม่มีพลังอำนาจที่จะนำพาให้พวกเขารักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และพวกเขารู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาต้องการพลังอำนาจของพระเจ้า เพื่อนำพาพวกเขาให้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และพวกเขาพูดถึงพลังอำนาจของพระเจ้า ที่จะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า แต่พวกเขาไม่รู้จริงๆว่าจะหาพลังอำนาจของพระเจ้าที่มาหนุนนำใจพวกเขาให้เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าได้จากที่ไหน พวกเขาพูดถึงพลังอำนาจของพระเจ้าราวกับเป็นเรื่องเล่าเทพนิยาย หากข่าวประเสริฐเป็นพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงเราจากผู้ที่ล่วงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมด มาเป็นผู้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมด เราต้องถามคำถามง่ายๆคำถามหนึ่งว่า ผมจะหาพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าได้จากที่ไหน พระคัมภีร์ให้คำตอบแก่เราในสดุดีบทที่สามสิบสามข้อที่หกกล่าวไว้ว่า โดยพระวจนะของพระเยโฮวา ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมา พลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าอยู่ในพระคำของพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างโดยใช้พระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่ สามสิบสาม ข้อที่ เก้า กล่าวไว้ว่า เพราะพระองค์ตรัสมันก็เกิดขึ้นมา พระองค์ทรงบัญชามันก็ออกมา พระคำของพระเจ้ามีพลังในการทำให้คำนั้นเป็นจริง นั่นคือพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า นี่หมายความว่าพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า ในการเปลี่ยนแปลงเราจากคนที่ไม่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้า กลายมาเป็นผู้ที่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ โดยการพึ่งพิงพระคำของพระเจ้า นี่คือเหตุผลที่พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า การมีชีวิตด้วยอาหารหมายความว่า เรากินอาหารแล้วอาหารให้พลังงานแก่เราในการเคลื่อนไหวและทำงาน นั่นคือวิธีที่พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้หมายความว่า เราแค่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเท่านั้น แต่พระเจ้าหมายความว่าทุกพระวจนะของพระเจ้าให้พลังแก่ชีวิต หมายความว่าเช่นเดียวกับพลังงานของสารอาหาร เพื่อให้พลังงานแก่ร่างกายในการเคลื่อนไหวทำงาน ดังนั้นจึงมีพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า เพื่อสร้างตัวละครใหม่ในตัวเรา เพื่อที่จะนำพาเราในการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้านั่นเอง หมายความว่าภายในพระวจนะเพียงคำเดียวที่สามารถสั่งให้เราเป็นผู้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้ นั่นก็เป็นพลังแห่งการทรงสร้าง ที่เราจำเป็นต้องรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าด้วย เอเลนไวท์ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเขียนไว้ว่า บัญญัติสิบประการ เจ้าจง และเจ้าอย่า เป็นสิบสัญญา เมนูสคริปต์ สี่สิบเอ็ด ปีคศหนึ่งแปดเก้าหก พระเจ้าได้ใส่พลังแห่งการทรงสร้างไว้ในพระวจนะของพระองค์ และพลังนั้นในพระวจนะจะมอบพลังให้กับคุณ เพื่อที่จะสามารถทำมันได้โดยอำนาจของพระวจนะนั้น มัทธิว บทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเก้า พระเยซูทรงบัญชาเปโตรให้เดินบนผิวน้ำ เปโตรรู้ว่าการเดินบนผิวน้ำนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับเขา แต่เขาเชื่อว่าภายใต้พระบัญชาของพระคริสต์คืออำนาจที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ได้ ตราบใดที่เขาวางใจในพลังแห่งพระวจนะของพระเจ้า เขาก็จะสามารถเดินบนผิวน้ำได้ แต่ทันทีที่เขาเริ่มสงสัยในพลังแห่งพระคำของพระเจ้า เขาก็เริ่มจมลงในน้ำ ในเรื่องราวของเปโตรที่เดินบนผิวน้ำ เราสามารถเรียนรู้ความจริงของข่าวประเสริฐที่สวยงามได้ พระเจ้าต้องการให้คุณรักเพื่อนบ้านของคุณ พระเจ้าต้องการให้คุณรักษาวันสะบาโตให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าต้องการให้คุณดูแลสุขภาพ และพระเจ้าต้องการให้คุณหยุดคำโกหก เราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เลย แต่ถ้าเราเชื่อว่าภายในพระวจนะของพระเจ้านั้นมีพลังอำนาจ แล้วทุกสิ่งก็สามารถเป็นจริงได้ เพียงแค่เรามีความเชื่อในพระวจนะนั้น นี่คือข้อแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ ในชีวิตพันธสัญญาเดิมสัญญาไว้ตามเงื่อนไขของการเชื่อฟัง ในพันธสัญญาใหม่ ชีวิตก็ถูกสัญญาไว้ตามเงื่อนไขของการเชื่อฟัง ความแตกต่างทั้งสองพันธสัญญานี้ คือที่มาของพลังของอำนาจนั้น พันธสัญญาเดิมอยู่บนพื้นฐานของความพยายามและใช้พลังของตัวเอง และนำไปสู่ความล้มเหลวและการไม่เชื่อฟังเสมอ ดูที่ฮีบรูบทที่ แปด ข้อที่ หก กล่าวไว้ว่า พันธสัญญาใหม่สร้างขึ้นบน พันธสัญญาที่ดีกว่า พระวจนะของพระเจ้า ฤทธิอำนาจในพระวจนะของพระเจ้า และจะนำไปสู่การเชื่อฟังเสมอ พระเยซูตรัสว่า พระองค์ไม่สามารถทำอะไรได้ และพระองค์วางใจในพระวจนะของพระเจ้าเสมอ สำหรับฤทธิอำนาจและตรัสว่าพระเจ้ากำลังทำงานผ่านทางพระองค์ เราต้องดำเนินชีวิตเหมือนกับที่พระเยซูทรงดำเนิน พระเจ้าก็ทำงานผ่านทางเราด้วยเช่นกัน เอเลน ไวท์ Desire of Ages หน้า สองร้อยห้าสิบแปด วิธีที่เราสามารถเอาชนะมารร้ายก็คือวิธีที่พระคริสต์ทรงเอาชนะ นั่นคือพลังแห่งพระวจนะ เอเลน ไวท์ Desire of Ages หน้า สามร้อยเก้าสิบ คำพูดต้องเป็นที่มาของอำนาจ พระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่า ซาร่าจะมีบุตร ถ้าอับราฮัมใช้ความพยายามที่จะมีบุตรโดยการใช้พลังของตนเอง บุตรนั้นจะไม่ใช่บุตรที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ เมื่ออับราฮัมวางใจในพระวจนะของพระเจ้า เพื่อให้พระคำนั้นเป็นจริง พลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าจะทำให้ซาร่านั้นตั้งครรภ์เพื่อให้ได้บุตรที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ พระเจ้าต้องการทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในชีวิตของเรา และตราบใดที่เราเชื่อมั่นในพลังของตนเอง เราก็มักพบเจอแต่ความล้มเหลว เมื่อเราวางใจในพระวจนะของพระเจ้า และยกย่องในพระคำของพระเจ้าเพียงอย่างเดียว พลังแห่งการทรงสร้างก็จะเริ่มทำงานในตัวเรา พระเจ้าต้องการนำชนชาติอิสราเอลเข้าสู่เมืองคานาอัน สายลับกลับมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะยึดเมืองแห่งนั้นได้ เพราะศัตรูตัวใหญ่กว่าและแข็งแกร่งกว่ามาก เมื่อพวกเขามองย้อนกลับมาดูตนเอง ซึ่งตัวเล็กกว่า และไม่แข็งแกร่งเหมือนฝ่ายตรงข้าม มีเพียงผู้ที่วางใจในพระคำสัญญาของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะมอบพลังให้แก่พวกเขา สามารถยึดเมืองคานาอันได้ แม้มุมมองของมนุษย์จะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยก็ตาม พระเจ้าประทานความจริงที่สวยงามเกี่ยวกับวันสะบาโต สุขภาพ และหลายสิ่งหลายอย่างแก่ชาว Seventh-day Adventist แต่พวกเขายังเชื่อมั่นในพลังของตนเอง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถทำในสิ่งที่สวยงามทั้งหมดที่พระเจ้ามอบให้กับคริสตจักร Seventh-day Adventist ได้ ดังนั้นในปีคศหนึ่งแปดแปดแปด พระเจ้าจึงส่งชายสองคนชื่อโจนและแวกเนอร์ มาสอนคริสตจักรเกี่ยวกับพลังแห่งการทรงสร้างของพระวจนะของพระเจ้า และวิธีที่เราควรพึ่งพาฤทธิอำนาจของพระเจ้า มีอยู่ในพระวจนะของพระองค์ เมื่อเราตัดสินใจที่จะรักษาวันสะบาโต หรือเป็นนักดูแลสุขภาพ เราต้องเข้าใจและมีความเชื่ออย่างแท้จริงว่ามีอำนาจในพระวจนะเพื่อส่งเสริมพลังให้ในสิ่งนี้เป็นจริงในชีวิตของเรา นี่คือข่าวประเสริฐที่แท้จริง ความรอดโดยความเชื่อ ความเชื่อในฤทธิเดชของพระเจ้า ข่าวประเสริฐเดียว ที่ทำให้คำสัญญาถึงชีวิตนิรันดร์และสามารถทำให้สัญญานั้นเกิดขึ้นจริงได้ ความรอดโดยความเชื่อในพลังอำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้า เป็นข่าวประเสริฐเรื่องเดียวที่เป็นข่าวดีอย่างแท้จริง ข่าวประเสริฐข่าวเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราอย่างแท้จริง จากคนละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า มาเป็นผู้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ พลังแห่งการทรงสร้างขึ้นอยู่กับพลังแห่งพระวจนะของพระเจ้า วิวัฒนาการขึ้นอยู่กับความอยู่รอดของสิ่งที่มีชีวิตนั้น ผ่านการผ่าเหล่าของสปีชีส์หนึ่งเพื่อเอาชนะสปีชีส์อื่น เพื่อความอยู่รอดได้ ประสบการณ์คริสเตียนของคุณมีพื้นฐานมาจากการสร้างหรือมาจากวิวัฒนาการ ประสบการณ์คริสเตียนของคุณขึ้นอยู่กับการสร้าง ซึ่งมาจากพลังพระวจนะของพระเจ้า ในการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจากความว่างเปล่า หรือประสบการณ์คริสเตียนของคุณเกิดขึ้นจากวิวัฒนาการ ซึ่งเกิดขึ้นจากความพยายามของคุณเอง ที่พยายามทำตัวให้ดีขึ้น จนกลายมาเป็นคริสเตียนใช่หรือไม่ เมื่อคุณเลือกที่จะรักษาวันสะบาโต เมื่อคุณเลือกที่จะรักเพื่อนบ้าน เมื่อคุณเลือกที่จะทำตามด้านสุขภาพ คุณเชื่อว่าคุณสามารถทำมันได้ ถ้าคุณมีความพยายามให้มากๆ หรือคุณเชื่อว่าคุณทำมันได้ เพราะพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงมอบพลังนั้นให้แก่คุณ พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ ว่า ข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรนี้จะประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง ไม่ใช่ข่าวประเสริฐใดๆ แต่เป็นข่าวประเสริฐนี้ ข่าวประเสริฐนี้คืออะไร โรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหก ข่าวประเสริฐที่แท้จริงคือ ฤทธิเดชของพระเจ้า สู่ความรอด การสอน การเทศนา ความไว้วางใจและประสบการณ์ของพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า นั่นคือข่าวประเสริฐที่แท้จริง ข่าวประเสริฐบอกว่าให้เลือกดำเนินชีวิตตามพระคำทุกคำของพระเจ้า และเชื่อว่าภายในพระวจนะเหล่านั้น คือพลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า เพื่อทำให้คำเหล่านั้นเป็นจริงในชีวิตของคุณ พระวจนะของพระเจ้าอยู่ไม่ไกลจากคุณ เพื่อนพี่น้องที่รัก พวกเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อม พลังแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวคุณจากที่ไม่มีอะไรเลย จนกลายมาเป็นทุกสิ่งที่อยู่ในมือคุณ สัมผัสข่าวประเสริฐที่แท้จริงได้แล้ววันนี้ มองไปที่พระเยซู พระคำที่มีชีวิต และมีชีวิต วางใจในพระวจนะของพระเจ้า และสัมผัสพลังของพระเจ้า อาเมน